ข้อ สี่สิบแปด ในวันใดบนโลกที่กลางวันยาวนานเท่ากับกลางคืน กอไก่ ยี่สิบสอง กันยายน ขอไข่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน คอควาย ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และงองู ยี่สิบห้า ธันวาคม วันที่กลางวันยาวนานเท่ากับกลางคืนครับ เรียกว่าวัน Equinox นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สอง ครั้งด้วยกันในรอบปีนะครับ ตามรูปนี้นะครับ จากรูปนี้ จะมี Autumnal Equinox ก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน แล้วก็ Vernal Equinox ก็คือ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สองวันนี้จะเป็นวันที่ กลางวันจะมีความยาวเท่ากับกลางคืนนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับก็จะตรงกับ ตัวเลือกกอไก่ครับ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นวัน Autumnal Equinox นะครับ เรามาดูวันตำแหน่งอื่นกันนะครับ คือเนื่องจากว่าแกนโลกมีความเอียงนะครับ ดังนั้นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ในแต่ละฤดูกาลแต่ละช่วงเวลาของปี ก็จะได้รับแสงอาทิตย์ที่ไม่เท่ากันนะครับ ถ้ามาดูช่วงเดือนธันวาหรือว่าช่วงนี้ครับจะเรียกว่า Winter Solstice นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวา ช่วงนี้นะครับก็คือ อันนี้นี่เป็นแกนโลกนะครับ นี่เป็นเป็นเส้นศูนย์ศูนย์นะครับ เส้นที่ผมขีดเพิ่ม จะพบว่า ซีกโลกใต้นะครับ จะได้รับแสงอาทิตย์ ยากมากๆนะครับ ดังนั้นเวลากลางวันในซีกโลกใต้จะยาวกว่าเวลากลางคืน และซีกโลกใต้นะครับ ซีกโลกใต้จะอยู่ในฤดูร้อน ในขณะเดียวกันซีกโลกเหนือนะครับ จะอยู่ในฤดูหนาว เนื่องจากว่าซีกโลกเหนือจะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์น้อยนะครับ เนื่องจากการเอียงของโลก ดังนั้นซีกโลกเหนือในช่วงเดือนเอ่อธันวาคมนะครับ จะเป็นฤดูหนาว โดย กลางวันจะสั้นกว่ากลางคืนนะครับ โดย Winter Solstice เนี่ยครับก็คือกลางวันสั้นที่สุดในรอบปีนะครับ ตรงกันข้ามกันครับ เดือนมิถุนายน เรียกว่า Summer Solstice อันนี้ก็จะตรงกันข้ามกับเดือน ธันวาเลยนะครับ ก็คือว่าซีกโลกเหนือจะร้อนนะครับ เป็นหน้าร้อนเนื่องจากว่าได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะครับ กลางวันจะยาวนานกว่ากลางคืน โดยช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มิถุนากลางวันจะยาวที่สุดนะครับ ส่วนในขณะเดียวกันซีกโลกใต้ก็จะหนาว นะครับ อันนี้คือ Summer Solstice ส่วน Autumnal Equinox กับ Vernal Equinox กลางวันกลางคืนจะยาวพอๆกันนั่นเองครับ ข้อนี้นะครับจึง ตอบว่าวันที่กลางวัน ยาวกันนานเท่ากลางคืนบนโลกคือ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งตรงกับ Autumnal Equinox นะครับ